นี่คือคลิปพาครอบครัวมากินหมูกระทะนะครับ ซึ่งตรงกับวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ที่ร้านหมูย่างสองแผ่นดิน ถนนเอกชัยนะครับ มีสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กด้วยครับ และนี่คือบรรยากาศภายในร้านครับ โอ้โห มือสั่นเลยครับ เฮ้ย ถ่ายฉันเด้กดแล้วนะวิดีโอ จะบรรยายอะไรก็บรรยายไป จะพากอะไรก็พากไป จะพาก
ไม่ กดแล้วเหรอเนี่ย
แล้วถ่ายแก
ใช่ แก๊ปทำไรลูกหนูมากินอะไรวันนี้ กินหมูกระทะเหรอ ใช่ไหมลูก มากินอะไรเหรออร่อยไหมอร่อยนะหนุกไหมลูกหนุกไหมหนุกเหรอเอาเค้กไหมเอาเค้กไหมเอาเค้กให้นะ
พอแล้วมั้ย